สมมุติมีผู้ป่วยเดินมาในโรงพยาบาล สิบ คนเนี่ย แปด คนเจอเรื่องอะไรแน่
ในแปดคนเนี่ยจะเจอเรื่องภาวะขาดน้ำ
ๆ เดาได้เลยเหรอคะว่าขาดน้ำ
เดาได้เลยค่ะ เพราะว่าสิ่งแรกที่มาเนี่ยมักจะมีอาการอ่อนเพลีย
อื
นะอ่อนเพลียรู้สึกปากแห้งนะคะ
ม
แล้วก็รู้สึกว่าเขามีภาวะของการที่ลักษณะตาแห้งด้วย เราถึงต้องการให้คนไข้เจาะเลือด
คือเรียกได้ว่าจริงๆประเมินจากกายภาพได้เลย
ใช่ค่ะ
อาแต่ว่าเลือดนี่ก็จะมีค่าที่ฟ้องอยู่แล้ว
ฟ้องหมดเลยค่ะว่าวันนี้คนไข้มีภาวะ electrolyte imbalance นะคะ ซึ่งวันนี้มันทำให้เราวินิจฉัยได้เลยว่าคนไข้เนี่ยมีการดื่มน้ำน้อยในแต่ละวัน ซึ่งคนเราต้องดื่มน้ำเนี่ยนะประมาณ แปดถึงสิบ แก้วแต่ทุกวันนี้นะคะ
อืม
ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ทราบเลยว่าตัวเองขาดน้ำนะตัวเองขาดน้ำแล้วก็ไม่ได้สังเกตด้วยนะคะว่าสัญญาณชีพที่ตัวเองขาดน้ำเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อือฮึ
บางคนรอกระหายนั่นคือขาดน้ำแล้วค่ะ
อือฮึ
บางคนบอกสีปัสสาวะก็ไม่เคยดูเลยว่าสีเข้มหรือออกน้อยนะคะ นั่นคือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราเริ่มขาดน้ำ
อือฮึ แล้วอย่างงี้พี่ดาวพอจะบอกได้ไหมว่าอาการที่บอกว่าเราขาดน้ำจริงๆเนี่ยสังเกตอะไรได้บ้าง
อ่า คนปกติให้สังเกตตัวเราเองเลยว่า เอ๊ะ เรากระหายน้ำไหมวันนี้ อย่ารอให้กระหาย แสดงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยให้ตัวเองกระหาย แสดงว่าเซลล์คุณในร่างกายเนี่ยขาดน้ำแล้ว
แสดงว่าข้างในมันฟ้องแล้ว
มันฟ้องแล้วนะคะว่า
อา
เฮ้ย คุณต้องเติมน้ำแล้วนะ คุณต้องจิบน้ำแล้วนะ แต่คนปกติบางคนรู้นะคะว่าต้องดื่มน้ำ แปดถึงสิบ แก้ว แต่ทำได้ไหม ทำไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ บางคนพอรู้ปั๊บอัดน้ำค่ะ
อืมกินน้ำทีเดียวแบบ
อัดน้ำคือ
แปดถึงสิบแก้วไม่ได้ใช่ไหม
ทีเดียวเพื่อให้ได้ปริมาณจริงๆไม่ได้ เพราะอะไรคะ
อา
ร่างกายคนเราเนี่ยนะคะ เซลล์นะมันจะต้องการน้ำเนี่ยนะเพื่อดูดซึมไปใช้ ไม่ใช่ว่าอัดทีเดียว เพราะอัดทีเดียวสิ่งแรกที่ทำงานหนักก็คือไต
กองที่ไตเลย
อ่า มันก็จะมีภาวะเหมือนไปเร่งนะคะ
อืม
ช่วงนั้นนะทำให้เซลล์ของเราค่าเลือดของเราก็จะมีปัญหาไตทำงานหนักต้องปัสสาวะออกมาเยอะ
คือตอนแรกเมื่อก่อนเคยเข้าใจว่าแบบกินน้ำน้อยไตทำงานหนัก ถ้ากินน้ำมากในปริมาณเดียวทีเดียวเลยเนี่ยไตก็ทำงานหนักเช่นกัน
ไตก็ทำงานหนัก แต่ก่อนจะถึงไตสิ่งแรกก่อนก็จะทำให้คุณท้องอืดหรือเป็นกรดไหลย้อนได้
อา
เพราะว่ามัน มันเกินปริมาณค่ะ ที่ร่างกายรับได้ ไม่ต้องรอให้กระหาย ลองจิบไปเรื่อยๆเป็นระยะนะคะ ในแต่ละวัน ช่วงกลางคืนเขาบอกว่าพยายามนะที่จะไม่ดื่มน้ำเยอะ
อือฮึ
เพราะมันจะทำให้ไตทำงานหนักค่ะ